สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดที่แชมป์ใช้แข่งกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะพี่อ้อมก็จะใช้เป็นกระดาษสมุดนะคะไปดูวิธีการพับกันเลย มาดูวิธีการพับกันเลยนะคะซึ่งวันนี้นะคะพี่อ้อมก็จะใช้เป็นกระดาษสมุดนะคะให้เราดึงที่แผ่นตรงกลางมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการตัดตรงกลางแบ่งครึ่งออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะใช้แผ่นหนึ่งแบบนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะทำการพับครึ่งทางยาวได้เลย นี่นะคะเมื่อกางออกนะคะเราก็จะได้เส้นแบ่งครึ่งกลางตรงนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะพับมุมเข้ามาค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จรวดตัวนี้นะคะก็จะเป็นจรวดที่ใช้แข่งมากที่สุดเลยนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะพับด้านบนลงมาค่ะ แบบนี้นะคะโดยให้ขอบตรงนี้นะคะเหลือไว้ประมาณ1เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ทำการพับมุมเข้ามาเหมือนเดิมค่ะ พับมาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเปิดส่วนนี้ขึ้นค่ะแล้วพับด้านข้างนะคะโดยให้ขอบตรงนี้นะคะตรงกับรอยที่เราพับไว้นะคะ นี่นะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะพับเข้ามาอีกหนึ่งครั้งค่ะอีกข้างนึงนะคะเราก็ทำเหมือนกันเลยให้ขอบด้านข้างตรงนี้นะคะตรงกับรอยที่เราพับไว้นะคะ นี่นะคะแล้วเราก็จะพับเข้ามาค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะพับส่วนมุมตรงนี้นะคะขึ้นมา แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพับส่วนปลายแหลมๆส่วนนี้นะคะลงมาให้ชนกับปลายด้านล่างตัวนี้นะคะ นี่นะคะพับมาให้ชนกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็รีดให้เกิดรอยตรงนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเปิดด้านบนตัวนี้ขึ้นค่ะแล้วเราทำการพับครึ่งได้เลย นี่นะคะเราจะพับออกมาแบบนี้นะคะ แล้วรีดด้านล่างได้เลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะจับตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะ ดันขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะพับมาตามรอยที่เราพับไว้รอบแรกแล้วนะคะนี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะพับด้านบนลงมาค่ะ แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะบีบเข้ามา นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการพับปีกค่ะ พับลงมานะคะให้เป็นเส้นตรงนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย พับให้ปีกสองข้างเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะจรวดก็จะออกมาลำเล็กนะคะเพราะว่าเราใช้เป็นกระดาษสมุดนะคะนี่นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะพับปีกขึ้นมา1เซนค่ะ แบบนี้นะคะอีกข้างหนึ่งก็พับมาให้เท่ากันเลย นี่นะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะเราก็จัดให้ตั้งฉากขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะจรวดก็จะลำเล็กนะคะเพราะว่าเราใช้เป็นกระดาษสมุดนะคะแต่ว่าร่อนดีมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ